สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราก็พามาเดินดูพวกต้นไม้นะคะ มีหลากหลายชนิดเลยค่ะ ก็จะซื้อไปปลูกก็ได้นะคะ มะเขือ พวกผัก พวกต้นหอม มะพร้าว มีหลากหลายชนิดเลยค่ะ ผลไม้ก็มีนะคะ นี่ค่ะ เขาก็จะบอกเอาป้ายปักไว้นะคะ ผักนี่น่าจะไม่แพงเท่าไหร่ พวกพริกพวกผัก แต่ว่าถ้าเป็นพวกผลไม้อย่างนี้ต้นหนึ่งก็แพงอยู่ค่ะ คลิปนี้เราก็จะปิดเสียงไว้นะคะ เหมือนมันจะมีเพลงที่เป็นลิขสิทธิ์ด้วย เราก็เดินต่อกันเลยค่ะ ก็จะมีพวกผ้าห่มนะคะ ผักแตงกวาฟักทองค่ะ เราเดินไปดูทางนู้นกันค่ะ นี่เสื้อผ้า ก็มีขายเยอะเหมือนกันค่ะ ทั่วๆไปเลย ราคาก็ตามเกรดค่ะ ถ้าผ้าดีหน่อยก็ราคาก็สูง ถ้า พาเดินมาดูผักกันค่ะ นี่จะเป็นกะหล่ำปลีนะคะ ขายถุงละยี่สิบค่ะ สามถุงห้าสิบบาทนะคะ มิกได้รวมได้ค่ะ มีหลายอย่างพริกมะเขือ แตงกวาดอกกะหล่ำ ได้หมดเลยนะคะ ร้านนี้ค่ะ นี่ ก็เราก็เดินต่อเลย ไปดูกันแตงกวาโลละยี่สิบ กำลังเดินหายังไม่ได้ทานกาแฟนะคะวันนี้ ก็คือตื่นมายังไม่ได้ทานกาแฟยังไม่ทานข้าวค่ะ ออกมาเดินตลาดก่อนนะคะ มะม่วงมะม่วงมีค่ะ เล็งหากาแฟหาร้านก่อน จะซื้อก็ต้องเลือกร้านนะคะ ก็เดินกันต่อเลยค่ะ ระหว่างที่เราหากาแฟทานนะคะ ก็เนี่ยค่ะ พาชมตลาดนัดค่ะ ก็จะมีพวกหมวกนะคะ เดินไปเลย อันนี้จะน่าจะขายปลาสวยงามค่ะ นี่ปลาตัวเล็กๆ ปลาหางนกยูง แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นพวกเมล็ดผักค่ะ ถุงละสิบยี่สิบบาทนะคะ เอาไว้ปลูกค่ะ หัวหอมกระเทียมนะคะ ซื้อย่อยก็ได้หรือว่าจะซื้อเป็นโลก็ได้ค่ะ พริกแห้งนะคะ เดินดูค่ะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นผลไม้ เดินชมกันต่อเลยค่ะ หากาแฟไปด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ ร้านผลไม้หน้ามะม่วงก็จะมีขายพวกมะม่วงเยอะหน่อยนะคะ ทั้งสุกทั้งดิบค่ะ นี่ค่ะผลไม้ เหมือนขายดีจะหมดแล้ว เราก็เดินหาร้านกาแฟกันต่อค่ะ พาทุกคนเดินชมนะคะ บรรยากาศตลาดนัดค่ะ ก็ไม่แออัดนะคะ แถวชุมชนต่างจังหวัดถ้าเปิดแบบเป็นตลาดโล่งๆอย่างนี้ก็ไม่ค่อยมีใครใส่แมสกันแล้วนะคะ ต่างจังหวัด ไปเที่ยวรอบที่แล้วก็ไม่ได้ใส่แมสนะคะ ไปละค่ะ บ๊ายบาย